สนุกมากค่ะ อลังการยิ่งใหญ่มาก คือก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะเออทุกคนติดตามด้วยนะคะ เปิดวงนี้ เจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงกับสองโชว์ที่ผ่านมา
ก็เหนื่อยค่ะ แต่ก็สนุกค่ะ แบบยั่วๆค่ะทุกคนรอติดตามนะคะ เปิดวง ยี่สิบเจ็ด กันยาฝากติดตามด้วยนะคะ ทางเปิดวงแล้วก็ฝากติดตามเพจหนูด้วย ฝากติดตามเพจพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
สนุกค่ะ ชอบมากค่ะ ได้ปีนป่ายค่ะ
ทำยังไงทำให้ดูหน่อย ไปติดตามหน่อย
ฝากติดตามน้องลีเดียใจเกินร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ยอมตา
ไม่เรื่องตา
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงสนุกไหมเต้น
โอ้วันนี้สนุกมากเลยสนุกมาก
อืม
แต่ท่าเต้นเขาเต้นแบบไหน
ถ้าถ้าถ้าเต้นเต้นยังไง
โชว์ท่าเต้นหน่อย
เต้นยังไง
โชว์ท่าเต้นหน่อย
ความลับเนาะ
โชว์ท่าเต้นหน่อย
โชว์โชว์ท่าเต้นหน่อยได้ไหม
สักสักหนึ่ง step โชว์หน่อย
โชว์โชว์ท่าเต้นโชว์ท่าเต้น
อู้เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้เซ็กซี่แล้วเซ็กซี่แล้ว
ยั่ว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 บทบทแม่เสือสาวเออ เออ ดูชุดด้วยค่ะเออ
รู้สึกยังไงบ้างกับสองโชว์ที่ผ่านมา
แซ่บมากค่ะ
แซ่บมากยังไงอีก
เสี่ยว
เต้นไหนอีก ไม่ทาบอใส่ทาด้วยทาเสือยังไง
เออแล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่เออ
รับตาด้วย
แม็ก โจ๊กเกอร์ ฝน
รู้สึกยังไงบ้างกับสองโชว์ที่ผ่านมา
นก
เหนื่อยครับ แต่จึ้งมากครับผมอลังการหลาย
แพร
spoil ด้วยล่ะ
ออน
spoil บอก
ดีย่า โม
อย่างแมวเป่าเตะ
บอ
โรเจอร์
โชว์แมวเป่าเตะ
โชว์แมวเป่าครับโชว์แมวเป่า
โชว์แมวเป่า
ทำเบิ่งเอา
แพน
ฝากติดตามโชว์นี้หน่อย
ฝากติดตามนะครับ เป็น
เอโอ
แบบเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่เป็นแบบว่าโชว์ใหญ่นะครับผม
เมโก้
เราติดตามครับ
เมโก้
เมื่อกี้ไก่เอาเล่นไหวบอก
บู มเฟน
เราชมครับผมเราชมครับ สนุกครับ
เอิญ ตาแป๋ว